สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับพบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถ Ford นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็น Ford Everest นะครับ ตัวที่มารีวิวนะครับก็จะเป็นตัว Titanium Plus นะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายนะครับทั้งขับสองนะครับแล้วก็ขับสี่นะครับอ่าแล้วก็พาชมนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะเกียร์ สิบ สปีด แล้วก็พาชมนะครับ ถือว่าเป็นรูปแบบการตกแต่งนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ คันนี้นะครับตัว อะคริลิกนะครับอ่าคำว่า Everest ตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าทรง Raptor นะครับอ่านี่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับนี่ กระเถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมกับอัปเกรดไฟนะครับอ่าจากเดิมนะครับมีโปรเจคเตอร์นะครับทรงสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเราก็ใส่วงแหวนทรงสี่เหลี่ยมเข้าไปนะครับ เพิ่มสีนะครับวงเอ่อลูกแก้วนะครับเป็น blue eye พร้อมเพิ่มนะครับครีบมัสแตงนะครับ พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวแล้วก็ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวที่ไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะครับ ตัวชายกันชนนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ wrap นะครับเป็นสีดำด้าน เพื่อให้รถดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูตัดกันนะครับ ให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย ซุ้มล้อนะครับน่ะขนาด สาม นิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับ ลูกค้าติดเลือกติดเป็นสีดำด้านนะครับ กระเถิบมานะครับที่ล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็กนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นแม็กฟูเอลนะครับลายวาเปอร์นะครับ อ่าจับคู่กับยาง บี เอฟ นะครับ สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องยกนะครับเลี้ยวไม่ติด ตัวแก้มนะครับ เดิมเป็นโครเมียมนะครับอ่า อันนี้เราก็ทำการครอบนะครับ เป็นสีดำด้านเข้าไป กระจกนะครับ เราก็ครอบเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับ ราวหลังคานะครับอ่าตัวนี้เราก็ทำเป็นสีดำนะครับ ติดกันศาสตร์นะครับ เข้ารูปสี่ชิ้นนะครับ ครอบนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ แล้วก็ ตัวครอบมือเปิดเข้าไปนะครับอ่าให้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ พร้อมกับ แรปนะครับ ครึ่งคันนะครับ เป็นสีดำด้านนั่นเอง ติดนะครับ ตัวเสาอากาศนะครับ เป็นทรงครีบฉลามนะครับ นี่แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำด้าน ไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะครับ เป็นโคมสีสโมก นี่ขนาดโคมสีสโมกนะ วันนี้มาถ่ายตอนเย็นๆนะครับ ก็ เด่นชัดเลย คาดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คาดสีดำนะครับ พร้อมกับแรปนี่นะครับ ตัวชายกันชน สวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เป็น Ford Everest นะครับ เป็นโฉมที่ขายอยู่ณปัจจุบันแบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เรื่องโปรโมชั่นเรื่องรูปแบบการตกแต่งได้นะครับ ในเบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้นะครับ หรือท่านใดนะครับ สนใจ Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ หรือเป็นตัว Next Gen นะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ยังไงรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าก๊อฟจะนำรถ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ